โชคดีที่แข่งขันแต่เรื่องงานพระเอกโฬมพัชตะเลยไม่ต้องลำบากใจเลือกไม่ถูกระหว่างสองสาวสวยผ่องนางเอก Chompoo Araya และเมเฟื่องอารมณ์แต่ในละครคุณสามีกำมะลอที่รักต้องมาชิงเด่นกันเป็น working woman ตัวจริงเสียงจริงแทนค่ะโดยเฉพาะแมตช์สำคัญจัดอีเวนต์วัดวาความเจ๋งใครเป็นยอดนักขายมือหนึ่งกันแน่งานนี้ใครเพลียงพล้ำถึงขั้นต้องลาออกโหเดิมพันสูงขนาดนี้สองสาวสวยเลยขอเพิ่มดีกรีรังสีอำมหิตมากกว่าทุกครั้งพร้อมแผดเผาคู่ต่อสู้กันด้วยลูกไฟในแววตาแต่แหมใช้สายตากันจริงจังครั้งนี้ด้านมีดรายไอซ์มาเป็นอุปสรรคงานนี้ดุไม่ออกกันเลยละค่ะ
เดี๋ยวพี่จิ๋มต้องอยู่ด้วย
พอ cut เสร็จแล้ว
แสบตามาก
cut เสร็จแล้วก็บอกโอ๊ยไม่ไหวแล้วเจ็บตาอะไร
คือต้องคอยดูแบบว่าไฟคิวอะพอไฟคิวของเราตัดแล้วเราจะรีบกระพริบตา
พอเหอะพักก่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบเจอหน้ากันก็ต้องจ้องหน้ากันตลอดเวลาสนุกค่ะสนุกเพราะว่าดีใจร่วมงานกับชมด้วยไม่ได้ร่วมงานกันมาพักหนึ่งเขาเรียกว่าไงติดตามผลงานชมมาตลอดแล้วก็
แสบตา โอ้โหเดี๋ยวนะมันตลอด
ชื่นชอบน้ำตาจะไหลซาบซึ้งในบทบาทกับการเป็นนักแสดงของเขาอะค่ะก็รู้สึกว่าพอได้มาเล่นกับเขารู้สึกแบบปลาบปลื้มมาก
พอเหอะพอเหอะ ไม่มีแบบพูดซึ้งมากอ่ะ